Everest ค่ะ รับไปเลยค่ะ
ยกเลย
สองจุดศูนย์ Titanium Plus กับ โฟร์ Wheel Auto ด้วย
มีไหมคะ
เกียร์ โฟร์ Auto เลยมา
เจอแล้วค่ะ
รับเลยไหมคะ ราคานี้เจ็ดแสนสอง
รับได้รับ
ราคาอยู่เท่าไหร่อ่ะแจ้งมานิดนึง แจ้งหน่อยแจ้งหน่อยราคานี้ไปได้ สามารถแจ้งได้อยู่เท่าไหร่ดีคะ
ขอราคาให้หน่อยค่ะ
เราเสนอส่งต่อให้ได้ทุกราคาอยู่แล้วนะ ขอราคาราคาส่งต่อมาหน่อย
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
สามารถแจ้งได้ไหมในราคานี้
แจ้งได้เลยค่ะ
แจ้งได้ยกมาแจ้งได้บิดมาเลย
เท่าไหร่ดีคะ
ในราคานี้เจ็ดแสนสอง
มีไหมคะ
ยังอยู่เท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งมานิดนึง เสนอได้ส่งต่อได้คุณลูกค้าหน้าลานเจ็ดแสนสองเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทรับไหม
พูดคุยก่อนได้ค่ะ รับไหมคะ
เจ็ดแสนหนึ่ง
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาท
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาท
รับไปเลยค่ะ
ไม่รับเหรอคะคุณลูกค้า
มีไหมคะ
เจ็ดแสนหนึ่งนะราคาไปได้อยู่แล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
รุ่นนี้ราคานี้เข้าเริ่มแล้วสนใจเวลาต้องกดราคากรรมการขอราคานี้เต็มที่แล้ว
ออนไลน์ ออนไลน์กดเลยค่ะ
ไม่ได้กดมาไม่มีอาจจะไปแล้วด้วยในรอบนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ
เสียดายจริงนะคะสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์
ซื้อได้ซื้อเลย
ไม่เปิดหรอเจ็ดแสนหนึ่ง
รับไหมคะ
อ่ะดูก่อนได้แหละท่านยังดูอยู่ชมอยู่ได้ค่ะหน้าร้านคะ
ชมรถก่อนได้ค่ะ
หน้าร้านดูก่อนชมรถก่อนได้อีกสักรอบหนึ่งในราคาเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทราคานี้ไปได้อยู่แล้ว ใช้งานอยู่ที่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันโลนะ แต่ราคานี้เจ็ดแสนหนึ่งไม่เปิดเหรอคะ
มีไหมคะ
คุณลูกค้าราคานี้เข้าร่วมมาแล้วสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์
รับได้เปิดเลยค่ะ
หากไม่เปิดไม่รับคนสดจะไปแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ราคาลงมาเยอะแล้วค่ะที่ราคาเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทรับอยู่ไหมคะ
กดมาเลย
หน้าร้าน
มีไหมคะ
เปิดได้ไหม
ยกเลย
สามศูนย์ห้าสี่ศูนย์กดมา
กดเลยค่ะ
ราคาให้ไหมคะที่ราคาเจ็ดแสนหนึ่ง
กดให้เลย
เจ็ดแสนหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ไม่เปิดไม่รับคนส่งไปนะ
มีไหมคะ
คุณลูกค้าจ๊ะได้สักนิดสักหน่อยเจ็ดแสนบาทถ้วน
รับไหมคะ
อ่ะปรับไปเลยเจ็ดแสน
เจ็ดแสนบาท
ขอราคานี้ไปแล้วเจ็ดแสนบาท
เจ็ดแสนบาทได้ไหมคะ
คุณลูกค้ารุ่นนี้กับตัวนี้ Ford Everest ไม่รับเหรอคะ
หกหกแสนห้าหมื่นบาท
ไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าหกห้าบอกเลย ไปไม่ถึงแต่ฝากได้ส่งต่อให้ได้ ส่งต่อให้ได้เสนอมาหกห้านะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เสนอมาให้ แต่วันนี้ขอขายเจ็ดแสนนะ ไม่รับเหรอคะเจ็ดแสนอีกห้าหมื่น
ได้ไหมคะ
อีกห้าหมื่นลูกค้า
ขอ ขออีกห้าหมื่น
กับรุ่นนี้ในราคาเจ็ดแสนบาท
ใช่แล้วค่ะ
หากไม่มีรับก็ส่งไปนะต้องขออภัยจริงนะคะ ได้เต็มที่ที่เจ็ดแสนเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ไม่มีไม่รับผ่านนะคะ ยังรับอยู่ไหม เปลี่ยนใจได้นะคะ เปลี่ยนใจได้นะคะเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทผ่านสอง
พันสอง
มีไหมคะ ยังรับอยู่ไหมคะเจ็ดแสนนะเจ็ดแสนบาทผ่านครั้งที่สามค่ะ
ขออนุญาตผ่านก่อนเลยค่ะ
วันนี้ไม่มีไม่รับนะฝากซื้อที่หกแสนห้าหมื่นบาทขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ